สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ มาค่ะทุกคน มากรอกส้มผักนะคะ ผักดองนะคะ ใส่ถุง พรุ่งนี้ก็จะเตรียมใส่บาตรนะคะ กรอกแล้วก็จะใส่ตู้เย็นไว้เลยนะคะพ่อแม่น้อง เพราะว่าเปรี้ยวแล้วนะคะ เปรี้ยวแล้ว ย่าพานะคะ ฝีมือย่าพานะคะ เป็นคนทำนะคะ เดี๋ยวป้าอรก็จะกรอกใส่ถุงไว้ แล้วก็จะเอาใส่ตู้เย็นไว้นะคะ เอานี่นะคะ กรอกนี่ เอาของ ย่าพาบอกให้เฮ็ดจังซี่พ่อแม่พี่น้อง นี่นะคะ ขออนุญาตใช้มือนะคะ หยิบเลยนะคะ เพราะว่าล้างสะอาดแล้ว มือป้าอร ล้างมาเรียบร้อยแล้ว หลังจากกินข้าวอิ่มนะคะพ่อแม่พี่น้อง นี่นะคะ พองใส่แก้วแล้วก็ใส่ถุง อันนี้คือย่าพาบอกด้วยพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นว่าให้พองใส่แก้วว่าซั่น เอาน้ำใส่ด้วย นี่นะคะ เหมือนเราทำขายนะคะ แต่ แต่ก็ไม่เยอะนะคะ เนี่ยป้าอรบอกว่าเอาไว้กินนะคะ แล้วก็ใส่บาตรพรุ่งนี้ด้วย หนังยางรัดเลย ได้แล้วหนึ่งถุงนะคะ หนึ่งถุง สอง ฟองใส่แก้วก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง นี่นะคะ ฟองใส่แก้วแล้ว เต็มแก้วแล้วก็จัดยัดใส่ถุงเลยนะคะ น้ำใส่ ถุงที่สอง เดี๋ยวรอลุ้นนะคะว่าจะได้กี่ถุง ถุงที่สามกำลัง กำลังของเด้อพ่อแม่พี่น้อง ถ้าทำขายก็ถุงละสิบบาทนะคะพ่อแม่พี่น้อง เต็มแก้วเนี่ยนะคะ แซ่บๆอีหลีเด้อฝีมือย่าพาเนี่ย ถุงที่สามนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวรอลุ้นนะคะว่าจะได้กี่ถุง เนี่ยสามถุงแล้ว ป้าอรก็ยังไม่คล่องนะคะ นี่ค่ะ ถ้าขายก็ถุงละสิบบาทนะคะ เดี๋ยวรอลุ้นค่ะ รอลุ้น รอลุ้นนะคะ สามถุงผ่านไปแล้ว เรียบร้อยนะคะ ได้ทั้งหมดนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดได้เจ็ดถุงนะคะพ่อแม่พี่น้อง นี่ค่ะ ก็จะใส่ตู้เย็นไว้กินนะคะ แล้วก็จะใส่บาตรด้วยนะคะ ก็ขอบคุณคุณ เอฟ ซี นะคะ ดูคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ